เหนื่อยไหมคะคุณฟ้า
แหมนึกว่าไผ่พี่แพรกับพี่แพน ไม่น่ากินคุณคุณ
จะอะ เออ เออแพนเค้กมีกลิ่นด้วยเหรอคะ กลิ่นอะไรอ่ะ
กินค้อนสาบควายไง ฮะ หน้าตาผิวพรรณยังเสียเบิ้งจังไหนดูเป็นคนมันนอก
ถึงฉันจะเป็นคนบ้านนอกแต่ฉันก็มาอยู่กรุงเทพเป็นสิบปีแล้วนี่ และตอนเนี้ยก็เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดแต่ฉันก็จำไม่ได้แล้วด้วยว่า กลิ่นบ้านนอกคอกนานั้นมันเป็นอย่างไร
จำมาได้ ไม่น่าล่ะถึงได้เรื่องความมีน้ำใจของคนบ้านนอกแล้วก็แกล้งกันได้ลงคอ
เนี่ยเวลาทุกข์ฉันก็ทุกคนเดียวนี่และเวลาสุขฉันก็สุขคนเดียวไม่มีเหตุผลอะไรนี่ที่จะให้ฉันเห็นแก่ความเป็นคนบ้านเดียวกับคุณให้ฉันขัดคำสั่งเจ้านายเพื่อที่จะให้ตัวเองเดือดร้อนเหรอคะ
เห็นกับตัวว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วคนเราถ้าไม่เห็นแก่ตัวแล้วจะให้เป็นแก่หมาที่ไหนอ่ะ เนี่ยท่านเจ้าสัวบอกว่าถ้าปลูกต้นไม้เสร็จแล้วนี่ให้ไปบอกท่านด้วยเพราะท่านจะมาตรวจความเรียบร้อย
จ้า ขับข้าวไปบอกเจ้านายได้เลยว่าเสร็จแล้ว ฉันจะเดินไปบอก
นี่ ให้ฉันคาบข่าวไปบอกเจ้านายคุณหาว่าฉันเป็นนกพิราบเหรอ
เป็นหมา
เด้ สะบัดบ๊อบ
เฮ้ย ร้ายตั้งแต่เจ้านายยังขี้ข้า อย่าคิดว่าฉันจะยอมโดนทำฝ่ายเดียว
จะดีกว่านั้นถ้าหวานกว่านี้สักหน่อย
มันเรื่องของคอ